ลองหาหาของดูครับ
นะครับขอดูของหน่อยครับ
อ่ามา ตรงนี้เลย
สร้อยคอมาเฟียคืออะไรครับ ที เอ็น ที ชิปคืออะไร
อ่าฟาร์มจากเกาะครับทีนีชิปก็ที่เกาะเหมือนกันใช้เรือดำน้
โอ้แล้วแก๊งใหม่เข้ามาก็ต้องตีอย่างงี้ทุกคนเลยเหรอครับ หมายถึงว่าถ้าขึ้นแก๊งใหม่อะ
ำใช่ครับ ใช่ใช่
ไม่มีสล็อตฟรีให้เขาเลยเหรอครับ
มันจะมีบางกรณีที่เป็นสล็อตฟรีจะเป็นพวก whitelist แก๊งครับ
อ้าวแล้ว whitelist แก๊งกับขึ้นแก๊งใหม่นี่มันแตกต่างกันตรงไหนครับ
whitelist แก๊งคือนั้นเราจะ support ให้กับแก๊งที่เขามาเพื่อขึ้นแก๊งโดยเฉพาะแต่ว่ามันก็มีคือมันมีกำหนดที่ว่าต้องขึ้นภายในหนึ่งเดือนเนี่ย
อ่าอ่า
คือว่าเราจะมีเวลาบีบให้เขาขึ้น
อืม
ประมาณนั้นครับ
ผม ขึ้นแก๊ง ผมว่ามันน่าจะมีแบบถ้าสมมติว่าถ้าคุณให้ ถ้าถ้าสภาให้ให้แก๊ง whitelist แก๊งแล้วอะแล้วแล้วแก๊งในเมืองถ้าเขารวมกันมาขึ้นนะมันก็ควรจะได้ตรงนั้นหรือเปล่าครับหรือว่าไม่ได้ถ้าไม่ได้มันก็ดูเป็นช่อง ดูเป็นช่องที่มันสมควรจะได้แต่ว่ามันไม่ได้อะมันก็ไม่อยากขึ้นกันหรือเปล่าครับคนในเมืองอะ
ลอง อืมอืม ลองรวมตัวกันลอง
ผมผมมีอยู่แล้ว
ลองแบบรวมๆกันดูแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเสนอให้อีกทีหนึ่ง
ผมมี ผมมีแล้วครับมีอยู่แล้วแต่ว่าหลังรีครับ
อ่า
ใช่หลังรีเนี่ย
ถ้าผมขอลองคุยกันอีกสักแป๊บหนึ่งก่อน อาจจะมีเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวติดต่อมาก็ได้เดี๋ยวติดต่อไปครับ
ได้ครับเอ่อ ได้ครับได้ได้มันมันมันผมว่าไอการขึ้นแก๊งเนี่ยถ้าถ้าทำให้มันยิ่งกล้าขึ้นกันกัน
สสภาครับ
อ่าครับเดี๋ยว
เอาเอาคุยเลยครับ
ไอ อ่าไอสวัสดิการเหรียญแก๊งตอนนั้นนะครับที่ให้แก๊งอ่ะมันยังไงนะครับ
อือหือ มาถึงตอนไหนที่ให้ซื้ออะเหรอ
ใช่ใช่ของคาเทียซื้อไปหมดแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วอืมเดี๋ยวก่อนนะครับถ้าเกิด แบบ ยังไงอะจะขอยืมเหรียญแก๊งจากสภาอย่างเงี้ยมันได้ไหมครับ
อันนี้ ผมก็ต้องขอคุยกันก่อน
สวัสดีครับ
คือเราจะคุยขอคือจะขอยืมใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับใช่ใช่
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวผมขอคุยกันก่อน
เพราะว่า ตอนเนี้ยครับ เหมือนกำลังจะเคลียร์สล็อตครับ
อ่าอ่าเข้าใจครับ
เนี่ยครับอ่าอย่างที่ผมบอกก็ได้คือถ้าสมมุติว่าถ้าสภา support เรื่องสล็อตแก๊งสัก สักครึ่งหนึ่งของที่เขามาขึ้นน่ะผมว่ามันก็มันก็ยังพอช่วย เรื่องแก๊งให้มันเดินหน้าต่อไปได้อยู่
อืมอืม
ในในเรื่องของอาวุธหรือว่าเรื่องเงินอะไรเงี้ย
อ่าโอเค
เพราะเขาจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับตรงนี้ครับเนาะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ อ่าใช่ใช่
แล้วก็ไอ้ที่เหลืออะไรเงี้ยสภาก็ลองใช้เกณฑ์วัดเอาว่าเอ้ยอันอันไหนเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยหรือว่าให้เขาเป็นนงเป็นหนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมได้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม ลองเดี๋ยวผมลองประชุมเหมือนกัน
อืม ได้ครับเพราะมัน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 ค่อนข้างที่จะหายากนะเข้ามาผมก็ไม่รู้เลยนะว่ามันต้องตีเหรียญแก๊งที่ไหนอะไรเงี้ย
ได้ครับ ครับผม อืมเข้าเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับประมาณนั้น
ก็เหรียญแก๊งอนาคตอีกไม่นานอาจจะปรับให้ของน้อยลงอันนี้ไม่ชัวร์
เหรียญแก๊งเอาจริงเอาจริงสภาขายสภารวยกว่านะครับ
อาจจะปรับ เคยจะมันมันเปิดเปิดขายเป็นช่วงๆครับ
อ๋อ
ขายเป็นช่วง
จริงๆสภาขายแบบก็ก็รวยแล้วนะเอาจริงเพราะว่าเหรียญละแบบห้าแสนสามแสนสี่แสนอะไรเงี้ยมันก็ อันนี้มันราคาเท่าไหร่ครับโต๊ะในโต๊ะ
ๆมันเหรียญมันตกเหรียญละประมาณสองหมื่นห้าประมาณนั้น
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าสามสามหมื่น
ไม่ได้ยากใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ยากมากถ้าถ้าถ้าฟาร์มเองมันมันจะไม่ไม่ได้ใช้ตังค์เยอะมาก
แต่ว่าของของมัน อ๋อคือของมันแต่ว่าของมันหายากเฉยๆใช่ไหมหมายถึงว่าต้องไปเกาะต้องไปอะไรเงี้ย
ถ้าแบบเออ ใช่ใช่มันจะวนหลายหลายที่หน่อย
แต่ถ้าเราโพสต์รับมันก็จะมีอยู่ใช่ไหมครับ แล้ว
ถ้าโพสต์โพสต์รับเหรียญเลยอะเหรอ
ถ้าคน อืมใช่ครับมันมีขาย
ถ้าถ้าเป็นเหรียญเลยไม่คนไม่น่าขายแต่แบบรับรับของมามาทำอะ เออ
อ๋อ
น่าจะได้อยู่
ลองทำแคมเปญ ขึ้นกงขึ้นแก๊งอะไรก็ได้นะครับผมว่าถ้าสภาอยากให้มันมีแก๊งมากขึ้นอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวผมขอลองคุยกันดูก่อน
ได้ครับได้เดี๋ยวผมมาติดต่ออีกทีหลังเรียบ
ครับผม ครับได้ครับ
ว่าสภาคุยกันว่าไงบ้างได้ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ไอ้เนี่ยครับว่าผมว่า
ไฟฟ้าผมมีแล้วไอ้หมายไม่ผมไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเองผมหมายถึงแค่ส่วนรวมครับผมหมายถึงส่วนรวมผมไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเองหมายถึงว่าในอนาคตแก๊งที่จะมาขึ้นเลยครับก็จะได้แบบสสมมติถ้ามาอยู่ในสภามันก็ต้องมีสิทธิพิเศษเยอะกว่าประชาชนปกติอ่ะ เพราะมันคือสมาชิกของสภาถ้าตามหลักอ่ะ ครับเนี่ย ใช่ใช่มัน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 ยากไปหน่อยครับ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
มันน่าจะยากไปหน่อย แต่จริงๆมันคือเข้าคือจริงๆคือเข้าสภามันก็มีสล็อตให้ฟรีอยู่แล้วนะตามตามหลักอ่ะมันก็มีสล็อตแบบ ให้อยู่แล้วประมาณสิบ หรือครึ่งหนึ่งหรือว่าอะไรเงี้ยก็ สมมุติถ้าถ้าถ้าเขาไม่พอใช่ปะ ซื้อแม่งเลยให้มันเล่นง่ายๆอ่ะไอ้เหี้ย เด็กฝึกหัดอ่ะ นะ